สวัสดีครับทุกคน พวกเรา Polycat นะครับผม
ครับผม
อยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมประกวดดนตรีในงาน The Power Band นะฮะ
ครับผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีดีกว่าที่เราจะได้แสดงออกเนาะครับผมบางทีอาจจะไม่ต้องคิดว่าแบบจะต้องไปแบบแข่งขันอะไรขนาดนั้นแต่คิดว่าเราพัฒนาฝีมือแล้วก็ออกมาโชว์กันดีกว่าครับ
ใช่ครับ ผมก็เจอเพียวเพราะว่าการประกวดดนตรีนะครับผม
ใช่ครับ
ผมมันไม่ชนะอะไรหรอก แต่เพียวอาจจะชนะนะผมไม่รู้แต่สำหรับผมเนี่ยก็คือได้เจอมือเบสของผมในงานครับ
ใช่ ก็ไม่ค่อย
อาจจะ
ใช่
หลายๆคนอาจจะได้เจอประสบการณ์แบบนี้ด้วย
ที่มัน จริงๆมันก็เป็นเหมือนพื้นที่ที่เราจะได้เจอกับพบปะนักดนตรีอีกหลายๆคนเนาะวันนี้เราจะคุยกัน contact ภายภาคหน้าเราจะได้
ใช่
ร่วมงานกันได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับผม ซึ่งในงานครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น
ยิ่งใหญ่
เหมือนเป็นการประกวดครั้งยิ่งใหญ่เลยแล้วก็เปิดโอกาสให้กับเครื่องดนตรีหลายแขนงด้วยไม่ใช่แค่เครื่องดนตรีสากลเป็นแบนด์อย่างเดียวก็มีเรื่องของเครื่องเป่า
ครับผม ครับผม มาเครื่องเป่าด้วยนะครับผม
นี่เลยครับ เครื่องเป่าคุณ
ใช่ครับผมตามนั้นเลยครับ
ครับ
The Power Band
The Power Band